มากเนาะ
เออ
อันนี้งวดนี้ไฮโลเปิด
อะไรที่มันขึ้นเขียนไว้ข้างบนก็อันดับหนึ่งอันดับสองมันก็ห่างๆก็เบาๆเองนะ
จะใช้ว่าไฮโลเปิดหรอวันนี้
มันมันกึ่งกึ่งไม่เปิดเท่าไหร่
กึ่งกึ่งเปิดเปิดเงียบเงียบนิดนิด
มันมัน
ให้ไม่ให้เป็น
คนหน้ามีลุ้น
เอาสักเจ็ดสิบไปไม่เอาสูงหรอก
เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบนะเออ
วันนี้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเค
เออไม่ไม่
โอเคละ
ก็มียังมีหวังก็คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังหวัง หนึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเนาะเป็น สามสามสามในในสี่เนาะ
ครับ
โอเคนะ
โอเคแล้วสาม
ประมาณนี้นะแปลตามฝันนะแม่นไม่แม่นไม่รู้ แต่ผมฝันสั้นๆนะจะไม่เป็นคนที่ไม่ฝันเลอะ ไม่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวหรอกจะฝันฝัน สั้นๆแค่ประมาณสักห้าวิ แล้วก็จบจำอะไรไม่ได้เลยนี่
จบเลย
มีแปลกนะฝัน กับข้าววางบนบ้านแล้วขาตั้งขาขึ้นนะ เบื้องต้นก็หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเออ
อืม
แล้วก็โต๊ะเป็นสี่กับสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง เออ
บ้านเลขที่ห้าแปดหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างก็เข้าของเรา ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
นี่
ลองลอง
นิดเดียว
นิดหนึ่ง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 
มาข้างบนข้างล่างนะ
เรียกมาเรียกมา
ในจุดที่เราแปลไว้
อ่า นั่นไงผมติดตามดีๆครับช่องนี้มีสาระ
นี่เนี่ยสี่หนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ก็นะ
นี่มาใหม่
มาใหม่เลยครับ
นี่นะครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง
อาจจะชอบ
ไม่แน่ใจ
ก็ หาในนี้แหละถ้าชอบเลขห้าก็อยู่ในนี้นะ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่อะไรนะบ้านเลขที่ตอนนั้น
ห้าแปด
ห้าแปด บ้านเลขที่บ้านเลขที่มันห้าแปดนะ
ครับ
ลมแรงอีกแล้ว
บ้านเลขที่มันห้าแปด
ลมแรงมากเลย
อืม
เพราะบ้านเลขที่มันห้าแปด
ไม่ก็เอาไม่อยู่ เพราะเราเป็นสถานที่เปิด
ก็คงอยู่ประมาณนี้ละเพราะว่า ถ้าแปลฝันบวกกับทางเลขก็ แปลแปล
นี่แหละประมาณนี้แหละดูเอาเองนะครับดูเอาเองนะครับนี่แหละ
แปรฝันบวกกับทางเลข แล้วก็คอมเมนต์ตาซ้ายด้วย
นี่แหละตัวแดงๆนี่แหละครับ
เป็นตาไส้ผมว่ามันน่าจะเข้าอะไรสักอย่างผมก็มองไม่ออกหรอกแต่รู้ว่ามันน่าจะ
ครับ
เห็นไหมครับ
โอเคสักอย่าง
น่าจะโอเคแล้วแหละ
นี่แหละครับ
ถามว่าตัวเลขเยอะไหมเยอะ
เยอะ
แต่ก็นอกนั้นก็สังเกตเราเองไม่ได้บอกไม่ได้เน้นอะไรไม่ไม่ได้บอกดูเอาเอง
มันมันมีอยู่ในจุดอยู่แล้วนะฮะหลายๆคน
ทุกทุกครั้งก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหลายๆคลิป
ทุกครั้งหลายๆคลิปเราก็เป็นอย่างนี้
หลายๆที่เป็นแบบนี้แหละ
ครับขอขอบคุณ
แต่ส่วนมากของลุงป๋องนี่จะเข้า
สองตัว
สองตัวเลยนะ ทุกเที่ยวนี่จะเข้าสองตัวเลย
ก็ก็ก็พูดให้ฟังถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะ
ไว้ว่ากันด้วยให้เป็นแนวทาง
เป็นการเดา
ครับ รอท่านผู้ชมสอบถามทางหน้าจอครับก่อนที่จะยุติการถ่ายทำ
ผมชอบสามห้าสามสี่ได้แต่ได้ได้เหมือนกันได้
ถามต่อ
ได้ได้หมดทุกคนแล้วแต่จะถามมา
เนี่ยอยู่ในรถคันนี้มีหมดเลยนะ
สามห้าห้าสี่
ศูนย์ ศูนย์สี่ห้าสามห้าสี่
ฝันว่าได้ยินเสียงวิญญาณก็จะน่าจะมีศูนย์เข้ามาแล้วล่ะ ฝันเห็นทะเบียนรถคันเก่านะครับแปดหนึ่งห้าสี่โอ้โหอยู่ในแปรปกหมดเลย
แดงด้วยนะเนี่ย ของที่แดงนี่มาก
น่าจะสูงแล้วนะจ๊ะ ก็การันทงไอ้การันตีก็เรียกว่าการันตีเนาะถ้าคอมเมนต์ดาวซ้ายเนี่ยใช้ได้เนาะ ทุกครั้งนะ
ครับ
รู้สึกว่าจะหนักตอนแรกผมว่าจะไม่เลขเราจะไม่เข้า แต่ถ้าถ้ามาดูคอมเมนต์ดาวซ้ายมันมีหวังแล้วเริ่มมีหวังแล้ว
อืม
ก็อยู่ประมาณนี้ก็ลุ้นเอานะ มันอยู่
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่วันแล้ววันนี้
ไม่ไม่พูดมากหรอกมันแกมีช็อตเด็ดจริงๆ
ก็ออกแล้ว
คนตายมาเข้าฝันก็อายุพศนั่นแหละจ้าหรือถ้าเขาบอกเลขก็ตามนั้นล่ะ ถ้าฝันแม่นก็ถ้าคิ้วก็คิ้วจากของมันนี่
เพราะว่าทีมงานเราจะไม่ขัดโชคใคร
อืมมันเป็นไปได้หมด
เราแค่แนะแนวทางเฉย
ลุงป๋องบอกว่าสี่ห้าแปดอ๋อก็บ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่บวกกับโต๊ะผมก็บอกสี่ห้าแปดแปดห้าสี่ได้ ก็มันคงไม่ไปไหนนะมันก็อยู่ในแปรปกหมดนะจ๊ะ
อืม
นี่ครับนี่
อยู่ในวงกลมเลย
จ้ะจ้ะมันก็อยู่ในนี้แหละ
วงกลมก็มีสองมีห้ามีสี่มีแปดมีสาม
คือฝันก็ เออนั่นเป็น ผมพูดไว้เนาะ สี่ห้าแปดแปดห้าสี่ก็เป็นไปได้นะ
มีหนึ่ง ครับ
เพื่อลดแต้มลดแต้มมันก็ไม่หนีไปไหนแปดห้าสามสามห้าแปดก็ได้ ไม่ไปไหนอยู่ในนี้
ถ้ายัง ถ้ายังอยู่
ยังอยู่สองสามสี่ห้าถ้าเอาแปดเข้าไปแทรกเป็นหลักร้อยก็ได้
ครับ
ง่ายๆไปนี้สมมติถ้าเราไม่ชอบ สมมติว่าห้าสามมันนี่
อ่า
ถ้าเราไม่ชอบสองแล้วก็เอาแปดใส่ก็ได้เป็นหลักร้อยไปเพราะมันมีรูปต้นไม้ด้วยก็
อืม
ก็น่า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 สนนะก็มีคนฝันได้นะ
อืม
ฝันได้แปดห้าสามโอ้ก็ ก็มันไม่บังเอิญมามาเข้าเข้ากันนี้ ถ้าถ้ามันขึ้นแต้มก็เป็นห้าสี่ก็คงไม่ไปไหนถ้าลดแต้มก็ห้าสอง
ใช่
ก็อันไหนที่อยู่บนบนก็สำคัญหน่อยนะเทคนิค มากเนาะ
เออ
อันนี้งวดนี้ไฮโลเปิด
อะไรที่มันขึ้นเขียนไว้ข้างบนก็อันดับหนึ่งอันดับสองมันก็ห่างๆก็เบาๆเองนะ
จะใช้ว่าไฮโลเปิดหรอวันนี้
มันมันกึ่งกึ่งไม่เปิดเท่าไหร่
กึ่งกึ่งเปิดเปิดแง้มแง้มนิดนิด
มันมันมันได้ไม่เต็มที่มันอยู่ประมาณสักเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ประมาณ อืมสามสี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะ
เท่ากับแง้มเห็นลูกข้างเยอะหน่อยครับ
แง้มนิดเดียวมันมันฟังเสียงมั้ง
ฟังเสียง
มันเลยฟังเสียง
เอ่อ
แง้มไม่เห็นลูกข้างเลย ก็อยู่ประมาณสัก ไม่ให้ไม่ให้สูงวันนี้ไม่ให้ราคาเท่าไหร่ อืมไม่ถ่อมตัวหรือเปล่าไม่รู้
เออ
แต่ถ้าชอบก็
จัดหนักได้นะแต่ว่าแต่ไม่ให้ราคานะแต่ว่าก็
จัดหนักได้จัดหนักได้ เออ
ก็น่าจะมีลุ้นนะ
งวดนี้ไม่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรอกไม่ให้ไม่ให้เป็น
น่ามีลุ้นน่ามีลุ้น
เอาสักเจ็ดสิบไปไม่เอาสูงหรอก
เปอร์เซ็นต์ เอาเจ็ดสิบนะเออ
วันนี้ได้เจ็ดไปสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเค
เออไม่ไม่
โอเคละ
ก็มียังมีหวังคือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังหวัง หนึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเป็น สามสามสามในในสี่เนาะ
ครับ
โอเคนะ
โอเคละสาม
ประมาณนี้นะ ก็ก็ก็ ก็เราไม่รู้จะพูดไงมันก็มันเดายากเหมือนกันเรื่องหวยนี่ไม่ใช่เดาง่ายๆนะ
เราอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่ากี่โม หลายๆคนบอกกี่โม
ก็โม้จริงๆล่ะเรื่องนี้ จะเล่นทะเบียนรถแปดห้าสามจัดไปนะบ้านเลขที่ผมก็ห้าสามห้าสี่ด้วย งวดที่แล้วก็ออกเบอร์โทรแฟนผม หนึ่งหก
หนึ่งหก
ก็พักครั้งนี้ตัวตัวเลขมันจะอยู่กับบ้านหมด
ครับ
ห้าหนึ่งก็หมู่สิบห้าเนาะ นะมันเกี่ยวหมดเลยนะ ครั้งนี้หวยหวยไม่หนีจากบ้านผมเลย
หนึ่งก็อยู่ตรงกลางด้วยนะ
อืม ในงวดนี้ก็มาจบจับคู่ได้
ห้าหลักสิบ
เบื้องต้นก็ผมเดาไว้ประมาณ สองสามสี่ห้าจับคู่เอา
สองสามสี่ห้าจับคู่เอานี่ฮะไฮโลเปิดแล้ว
สองสามสี่ห้ามันที่จับคู่เอา
อ่า
ถ้าแจงเป็น
สองสามสี่ห้า
กี่ตัวไม่รู้ผมสิบสองตัวหรืออะไรประมาณนี้น่าจะเป็นบน
ครับ
ถ้าสูตรนี้มาบนล่างก็ต้องมีศูนย์ <laughs> นี่คือคือแบบผมมองแบบคาดเดาสไตล์เฉยๆแต่เราก็เป็นคำพูดเฉยๆแล้วก็ไปค้นแล้วก็แจงไปแล้วก็จะให้อธิบายอีกรอบรู้สึกเราอธิบายไปแล้วเนาะกรอบ
พอแล้วครับวันนี้ฟันธงเปิดไฮโลอย่างเดียว
ก็เอาง่ายๆเนาะวันนี้คงไม่ไม่พูดอะไรมากก็
เดี๋ยวเปิดให้ผมดูหน่อยที่ที่เปิดเลขกี่ตัวน่ะลุงป๋อง
นั่นไงตัวนู้นเปิด
อ๋อตัวนี้เหรอ
อ๋อเออเปิดหน่อยเออเนี่ยเปิดตัวนี้ละ
เปิดแต่ตัวนี้แล้วเพราะเราจะสรุปแล้ว
อาจจะนี่คือไม่ไม่ไม่อยากพูดให้เขวแล้ว
เออไม่พูดให้เขวละ
อืมเพราะเราเราเน้นมาแล้ว
ถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันแล้วคือเอาเลย
นี่แหละครับ
จัดเลย
ชัดๆเน้นๆ
นี่แหละชัดกี่คู่เนี่ยป๋อง
เออ
ฝั่งฝั่งขวามือ
ก็ไม่รู้ให้ดูเองก็
ให้ดูเอาเอง
มีอะไรแปลกๆก็ดูเอาเองนะไม่ต้องถามว่าเน้นตัวไหนนะ
เออ
<laughs> ไม่ต้องถาม
เออ
ตัวสีแดงๆอ่ะครับ
ตัวสีแดงๆอ่ะ
อะไรมันแปลกๆก็สังเกตเอาเองนะ
เออ
แล้วก็ในส่วนนี้ก็คอมเมนต์ตาด้วย
มี มีห้าสอง สี่สี
เออ่
อ่าห้าสี่
เออ
เออผมชอบผมชอบ
เขาห้ามพูดนะ ห้ามพูดมันจะเคลื่อน
โอ้ผม <laughs> ห้ามพูดนะมันจะเคลื่อน
นี่มา
แต่กระซิบแล้วแหละนิดนึงกระซิบนิดนึงละ
เลขเลขจะออกบอกยังไงมันก็ไม่เคลื่อนหรอกตามสูตรเราไม่มี
เออมันไม่เคลื่อนนะ
ฮ่า
ทางเคลื่อน
เลขจะออกบอกไงก็ไม่เคลื่อน
คือที่มันเคลื่อนเพราะว่ามันมันไม่แม่น <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้อย่าไปซีเรียสเรื่องหวยนะเพราะว่ามันอยู่กับโชคชะตา
เออ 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 ถือว่าให้เป็นแนวทางไป
และบุญกุศลเราด้วยก็อยู่ประมาณนี้ละก็เราต้องดูว่า บุญเราพอหรือเปล่า
อืม
ก็มันหลายอย่างอยู่ก็ไม่อยากให้ซีเรียสช่วงนี้มันโค้งสุดท้ายแล้วก็ถ้าเราไปพูด
ครับ
มากมันก็น่า จะทำให้ใจเขว
เขวเขว
ใจเขวไม่เออ
เพราะเรามาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้ว
กระโปรงผมนะว่าเสี่ยงเอาตัวเดียวห้าหลักสิบ
เออ
ห้าหลักสิบเอาตัวเดียว
ถ้าจะเอาตามกรอบมันก็คนละส่วนกันนี่ กรอบแรกมันจะมีสองกับเจ็ด
ครับ ครับ
เป็นหลักสิบเนาะกรอบแรกก็น่าจะเป็นสองสี่สองสี่สองเจ็ดสองห้าได้
ครับ เออ
อยู่ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็นเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดสองอยู่ประมาณนี้กรอบแรก
แล้วเลขความฝันที่เด็ดเลยคือฝัน
อ๋อที่ฝันใน
ฝัน ลุงป๋องฝัน
โต๊ะไปตั้งอยู่บนหลังคาบ้าน
ครับ
โต๊ะกับข้าวอ่ะ
อ่า
สี่ถ้าเบื้องต้นว่าสี่มาบน
อืม
อืมสี่
ถ้าแปลนะ
มีที่ไหนพายุหอบขึ้นไปนะ
นี่เปิดออกมาแล้วเปิดออกมาแล้ว
ฝันฝันแล้วก็เก่าเก่าบ้านเก่าโต๊ะเก่า
เนี่ย ฝัน
โต๊ะเก่าบ้านเก่า
ก็งวดที่นั้นมันออกสี่หกอ่ะ
ครับ
ครับ
อาจจะดึงสี่ขึ้นบนได้ เบื้องต้นนี่นี่แปล
อืม
อันนี้ความฝันนะจ๊ะ
ปริศนา
ต้องแยกให้ออกนะจ๊ะ
แต่บ้านเลขที่ห้าแปดนะ
บ้านเลขที่ห้าสิบแปด
ถ้าออกแปดห้าสี่ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเคเลยอ๋อ
ถ้าลุงป๋องชอบอีกตัวยกเว้นห้านี้ตัวไหน ตัวหนึ่งนะ
อืม
ถ้าชอบชอบ
ถ้าสมมติว่าอ๋อแปลตามฝันนะแม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ผมฝันสั้นๆนะจะไม่เป็นคนที่ไม่ฝันเลอะไม่ฝันเป็นเรื่องเป็นราวหรอกจะฝันฝัน สั้นๆแค่ประมาณสักห้าวิ แล้วก็จบจำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
จบเลย
มีแปลกนะฝัน กับข้าววางอยู่บนบ้านแล้วขาตั้งขาครึ่งนะ เบื้องต้นก็หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเออ
อืม
แล้วก็โต๊ะเป็นสี่ก็สี่หนึ่ง
สี
สี่
หนึ่
่
หนึ่ง
งหนึ่งสี่หนึ่ง
เออ
บ้านเลขที่ห้าแปดหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างก็เข้าของเราหมด ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
นี่
ลองขอดูนิดหนึ่ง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 
นิดเดียว มาข้างบนข้างล่างนะ
ทำไมเรียกมาทางข้าง
ในที่เราแปลไว้
อ่า นั่นไง ติดตามดีๆครับช่องนี้มีสาระ
เนี่ยเนี่ยสี่หนึ่งหนึ่ง
ตัวนี้ก็นะ
นี่มาใหม่
มาใหม่เลย
นี่นะครับ
สี่หนึ่งหนึ่ง
ถ้าชอบ
นี่ได้ไป
เลขก็สี่ห้าในนี้แหละถ้าชอบเลขห้าก็อยู่ในนี้แหละ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่อะไรนะบ้านเลขที่ตัวนั้น
ห้าแปด
ห้าแปด บ้านเลขที่บ้านเลขที่มันห้าแปดนะ
ครับ
ลมแรงอีกแล้ว
บ้านเลขที่มันห้าแปด
ลมแรงมากเลย
อืม
เพราะบ้านเลขที่มันห้าแปด
ไม่ก็เอาไม่อยู่ เพราะเราเป็นสถานที่เปิด
ก็คงอยู่ประมาณนี้ละเพราะว่า ถ้าแปลฝันบวกกับทางเลขก็ แปลแปล
นี่แหละประมาณนี้แหละดูเอาเองนะครับดูเอาเองนะครับนี่แหละ
แต่ฝันบวกกับทางเลข แล้วก็คอมเมนต์ตาซ้ายด้วย
นี่แหละตัวแดงๆนี่แหละครับ
จะเป็นตาไส้ผมว่ามันน่าจะเข้าอะไรสักอย่างผมก็มองไม่ออกหรอกแต่รู้ว่ามันน่าจะ
ครับ
เห็นไหมครับ
โอเคสักอย่าง
น่าจะโอเคแล้วแหละ
นี่แหละครับ
ถามว่าตัวเลขเยอะไหมเยอะ
เยอะ
แต่ก็นอกนั้นก็สังเกตเราเองไม่ได้บอกไม่ได้เน้นอะไรไม่ไม่ได้บอกดูเอาเอง
มันมันมีอยู่ในจุดอยู่แล้วนะฮะหลายๆคน
ทุกทุกครั้งก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหลายๆคลิป
ทุกครั้งหลายๆคลิปเราก็เป็นอย่างนี้
หลายๆที่เป็นแบบนี้แหละ
ครับขอขอบคุณ
แต่ส่วนมากของลุงป๋องนี่จะเข้า
สองตัว
สองตัวเลยนะ ทุกเที่ยวนี่จะเข้าสองตัวเลย
ก็ก็ก็พูดให้ฟังถูกไม่ถูกไม่ว่ากันเนาะ
ไว้ว่ากันด้วยให้เป็นแนวทาง
เป็นการเดา
ครับ รอท่านผู้ชมสอบถามทางหน้าจอครับ ก่อนที่จะยุติการถ่ายทำ
ผมชอบสามห้าสามสี่ได้แต่ได้ได้เหมือนกันได้
สามสอง
ก็ได้ได้หมดทุกคนแล้วแต่จะถามมา
เนี่ยอยู่ในรถคันนี้มีหมดเลยนะ
สามห้าห้าสี่
ศูนย์ ศูนย์สี่ห้าสามห้าสี่
ฝันว่าได้ยินเสียงวิญญาณก็น่าจะมีศูนย์เข้ามาแล้วล่ะ ฝันเห็นทะเบียนรถคันเก่านะครับแปดหนึ่งห้าสี่โอ้โหอยู่ในแปดหกหมดเลย
ครับแดงด้วยนะเนี่ย สีแดงดีมาก
น่าจะสูงแล้วนะจ๊ะ ก็การันทงไอ้การันตีก็เรียกว่าการันตีเนาะถ้าคอมเมนต์ดาวซ้ายเนี่ยใช้ได้เนาะ ทุกครั้งนะ
ครับ
รู้สึกว่าจะหนักตอนแรกผมว่าจะไม่เลขเราจะไม่เข้า แต่ถ้าถ้ามาดูคอมเมนต์ดาวซ้ายมันมีหวังแล้วเริ่มมีหวังแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้ก็ลุ้นเอานะ มันอยู่
เพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วอีกไม่กี่วันแล้ววันนี้
ไม่พูดมากหรอกเราแกมีช็อตเด็ดจริงๆ คนตายมาเข้าฝันก็อายุพศนั่นแหละจ้าหรือถ้าเขาบอกเลขก็ตามนั้นล่ะ ถ้าฝันแม่นก็คิ้วคิ้วจากของมันนี่
เพราะว่าทีมงานเราจะไม่ขัดโชคใคร
อืมมันเป็นไปได้หมด
เราแค่แนะแนวทางเฉย
ลุงป๋องบอกว่าสี่ห้าแปดอ๋อก็บ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่บวกกับโต๊ะผมก็บอกสี่ห้าแปดแปดห้าสี่ได้ ก็มันคงไม่ไปไหนนะมันก็อยู่ในแปรผมหมดนะจ๊ะ
อืม
นี่ครับนี่
อยู่ในวงกลมเลย
จ้ะจ้ะมันก็อยู่ในนี้แหละ
วงกลมก็มีสองมีห้ามีสี่มีแปดมีสาม
คือฝันก็ ตอนนั้นเป็น ผมพูดไว้เนาะ สี่ห้าแปดแปดห้าสี่ก็เป็นไปได้นะ
มีหนึ่ง ครับ
เพื่อลดแต้มลดแต้มมันก็ไม่หนีไปไหนแปดห้าสามสามห้าแปดก็ได้ ไม่ไปไหนอยู่ในนี้
ถ้ายัง ถ้ายังอยู่
คืออยู่สองสามสี่ห้าถ้าเอาแปดเข้าไปแทรกเป็นหลักร้อยก็ได้
ครับ
ง่ายๆไปนี้สมมติถ้าเราไม่ชอบ เนี่ยสมมติว่าห้าสามมันนี่
อ่า
ถ้าเราไม่ชอบสองแล้วก็เอาแปดใส่ก็ได้เป็นหลักร้อยไปเพราะมันมีรูปต้นไม้ด้วยก็
อืม
ก็น่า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 สนนะก็มีคนฝันได้นะ
อืม
ฝันได้แปดห้าสามก็ ถ้ามันไม่บังเอิญมามาเข้าเข้ากันอย่างเงี้ย ถ้าถ้ามันขึ้นแต้มก็เป็นห้าสี่ก็คงไม่ไปไหนถ้าลดแต้มก็ห้าสอง
ใช่
ก็อันไหนที่อยู่บนบนก็สำคัญหน่อยนะ เทคนิค
<laughs>